เขาจะไปดูว่า เขาเจอแล้ว เขาเจอบ้านแล้ว
อืม ขึ้นไปเลยไหมเนี่ย
เองจะขึ้นมาก็ได้มาดิ เองขึ้นมาเขาได้ดิ แต่เขาไปรับ อยู่ไหนวะนะ อยู่นี่ นี่เห็นเขายัง เห็นยัง ตามเขามานะ เองทางนี้
ไหนอยู่ไหน
นี่ทางนี้ เองหันหลังมาดิ อยู่ข้างหลังเองอะหันหลังมาดิ มาดิ หันหลังมาดิ เองไม่หันหลังอะ เอออยู่ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
อาหารหลังแล้วเนี่ย
ทางซ้าย เอานี่ อยู่ข้างหน้าเองแล้วนี่ แมงมุม ตาย
เอา โอ้เก็บมาได้ตั้งเยอะเลย
ไม่เป็นไร เขาก็เก็บ เขายังไม่ตาย เขาเก็บของเองอยู่ แต่เขาก็จะตายแล้ววะ เองรออยู่ที่บ้านนั่นเนี่ย นี่ โอเค เขายอมเสียสละฆ่าตัวตายกัน นอนอยู่เนี่ย
ยังไม่ได้นอน
เขาจะเสี่ยงดีไหมวะ จะตายอยู่แล้ว เอง เขาจะเสี่ยงขึ้น เขาจะเสี่ยงเข้าไปหาเอง อุ้ย
อะไรอะ
จะตายดิ เขาตกอีกทีนึงเขาตายเลยเนี่ย เขาจะขึ้นไปข้างบนแล้ว ขึ้นแล้วกำลังขึ้นกำลังขึ้นไป โอ้เอ็งมานอนไปนอนอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้ว
เอ็งลุกขึ้นมาก่อน
เองมานอนเลย
เห็นเขาปะ
เห็นแล้ว
โอ้โหเกือบตายเลยอะ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรมามั่ง หาอะไรกินก่อนหน่อยเอาแล้วทำไมมันเป็นอย่างงี้ <laughs> ใครใครทำบ้านเราเป็นรู เห็นไหมล่ะ
แล้วตอนนี้นั่นน่ะแหละ
เดี๋ยวเขา ทำ ทำเครื่องเผาไฟก่อน เอาเนื้อมากินก่อน เองเนี่ยเขากินเนื้อก่อนแป๊บนึง โอเค เอาก่อไฟไม่ได้วะ มันทำกองเพลิงไม่ได้วะ โอเค กลับได้แล้ว โอเค เรามาทำเตากันก่อน โอ้
ไหนอยู่ไหน
เองไม่ต้องตามเขามา เดี๋ยวเขาจะทำเตาให้
จะบอกแล้วลงไปข้าง
ไม่ใช่นี่ ไปเอาอุปกรณ์ ทำเตาถ่าน ขึ้นมาแล้ว โอเค เอา อืม มันจริงๆเลยนะเนี่ย โอเค เองเขาได้เตาแล้ว เอง
อืม
เอาเตาวางไว้ตรงนี้เนาะ เนี่ย เอามาย่างแบบพวกเนื้อไง
อืม
เนี่ย
ได้ แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะ
นี่ไง เนี่ย เองดูดิ เห็นไหม
อืม
มันกำลังย่างอยู่
ทำไมเอาเนื้อมาย่างอ่ะ
ฮะ ย่างเนื้อแกะไง เองลองเข้าไปคลิกตรงเตาดิ เห็นไหม
เห็น
น่ะ เนื้อแกะเองเอาไปดิ น่ะ มันมีแบบย่างแล้วน่ะ อันที่ย่างแล้วดิ เอาอัน อันที่ย่างมาแล้วดิ เอา กดเก็บกดเอาไปเลย
มันเก็บยังไงอ่ะ
น่ะ เอาไปแล้วน่ะ เก็บแล้วน่ะ เดินไปเอาดิ
อ้าว
เดินไปเอาดิ ได้ยัง
แล้ว
โอเค เดี๋ยว เองไปอาบน้ำอาบท่าก่อนดีกว่ามั้ย
อืม
กี่โมงแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไปตัดคลิปก่อน
โอเค
อัดมาชั่วโมงกว่าแล้ว โอ้โหเอง สวยเลยวะ
เขาบอกว่ายน้ำไม่เป็น